<coughs> ไม่ขยับเลยสัญญาณไม่ส ผู้หมวดหนุ่มธนกิจเลยเข้าบ้านไม่ได้เลยนะครับ <coughs> พอพานเต็มชั่วโมงนะครับครับครับเอาที่สัญญาณเน็ตได้ครับพอพาน วันนี้เน็ตไม่รู้จะขนาดไหนสวัสดีครับบ้านเฮาเอิ่นยังฮะ อันที่มันเป็นเครือนะไม่ล่านั่นมันก็เป็นสิเป็นหัวอยู่จังซี่นะอยู่น้ำกาดมันอยู่น้ำเครือมันน่ะนะ แถวป่านี่เยอะมาก ทองแดงพันธะเท้า สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเมียทองแดงพันธะเท้านะครับ พี่ๆน้องๆหนุนมาโดยตลอดนะครับสวัสดีสวัสดีน้องก้อยแม่น้องพระแพงนะครับ บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันมานาน พี่หญิงโก้ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องทุกทุกท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางนะครับน้องบ่าวโต้งสวัสดียายแหล่ ใครเนาะหน้าตาหล่อๆนี่เนาะ พอพานเอาได้เท่าที่ได้ครับผมครับผม แม่พันพนาสวัสดีคุณยายบอกแล้วบานเนี่ย ถ้ามันม่วงพี่ก็รู้จักนะมันม่วงเคยปลูกอยู่ มันม่วงเนี่ยถ้ามันห้าที ครับขอบคุณ ขอบคุณที่เกื้อที่หนุน น้องแมว น้องแมวก็จะเก่ง เรื่องไอทีนะครับน้องก้อยก็น่าจะเก่งอยู่ เจ๊จิมมนาสวัสดีนะครับแม่จิมครับ แม่จิมมนาสวัสดีนะครับ โอ้ยถ่ายอยู่กับพ่อผ้าเนี่ยเรียบร้อยได้กระหลอกตัวนี้ ยายแว่นห่อนตับแตกเลยห่อนยังไงผมหนาวเห็นวะ พี่ไม่เห็น แต่ สวัสดีค่ะวิถีคนโคกสวัสดีนะครับคุณยายแหล่คนบ้าๆนะครับจากพังงานะครับ สาว หัวใจแดงใช่ไหมบางคนหัวใจสีชมพูใช่ไหมของวิถีคนโคกหัวใจเขียวเขียว แม่น้องมาแพงสวัสดีบ่าวโต้งนะครับน้องแมวสวัสดีบ่าวโต้งบ่าวโต้งสวัสดีครับน้าวิถีสวัสดีน้องชายครับ กำลังพูดถึงเลยว่าเมื่อคืนทิ้งน้องชายนะครับ ลมก็แรงๆนะครับสัญญาณเน็ตก็หลุดบ่อยสงสัย พัดสัญญาณเน็ตไปหมด คุณยายแหล่นะครับ ดีใจกับคุณยายแหล่ด้วยนะครับโฆษณาไหลดีจริงๆนะครับ เห็นหนุ่มหล่อแวบๆเห็นหนุ่มหล่อ พี่น้องครับ ในเมื่อพี่น้องมาหลายแล้วนะครับ เอกลักษณ์ของพี่พอผ่านยิ้มหวานๆใช่ไหมตาเจ้าชู้ใช่ไหม แถวป่านี่เยอะมาก ใครเนาะอ๋อสวัสดีแม่น้องพระแพงแม่แมวจ้าจ้าแม่น้องพระแพงนะครับ ผมไม่ได้ต่อสักคำนะแต่เขาลดหน้าดูเลยเวลา ปกติแล้วเราเราต้องต่อก่อนใช่ไหมเขาถึงลดแต่เวลานี้ไม่ต่อก็ลดให้นะครับ ก็จะดันช่วยเราอยู่นะ ผมไม่รู้ว่า ของยายแว่นจะยังไงเพราะผมเฟซใหม่เนี่ยระบบดันมาวันละเป็นร้อยนะครับ ที่มีคนมาขอเป็นเพื่อน ใต้ไม่ไปไหนนะครับเพราะน้องสาวใต้จะปิดร้านแล้วก็เคลียร์หลังบ้าน นะครับ แม่น้อง แฟงสวัสดีหัวหน้าพินิจเอาจะลายตานะครับพี่น้องจะพาเดินไปหาผู้อีก เนี่ยนะครับต้องปลูกอ้อยอยู่จ้าเลยบ่ค่อยได้เหม็นจ้าเพราะเป็นหยังหลายมันเป็นหยัง ดูดกระจับใส่ตัวอ่ะ ไม่เป็นไรจ้ารักๆเด้อ แบตพี่ช่วงหลังนี่เก็บแบตไม่อยู่แล้วนะครับชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมด ลมก็แรงๆนะครับสัญญาณเน็ตก็หลุดบ่อยสงสัย พัดสัญญาณเน็ตไปหมด ที่เสาส่งสัญญาณนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ไลฟ์สดมาประจำไม่เคยหลุด <coughs> ลูกเล่นคนแก่ มันเป็นซะอย่างนั้นนะครับ สวยไหมสวยไหม ใต้ไม่ไปไหนนะครับเพราะน้องสาวใต้จะปิดร้านแล้วก็เคลียร์หลังบ้าน <coughs> แซงได้มือนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปคลิปขุดมันแซงอยู่ มันแซงหลายคักแถวนี่ นานนะครับแค่ห้านาที มันห้านาทีนี่จะคล้ายๆมันสำปะหลัง คือมันหน่อยแต่มันหานาทีกว่านี้มันเป็น นะครับ สวัสดีทั้งสองท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเชิญแวะบ้านนะครับเชิญขึ้นบนบ้านเข้ามานั่ง รับน้ำไกลแค่ไหนเราก็ไปด้วยกัน เดินเดินเดินเราไม่หวั่นอะไรเลย ย่าง ในน้องแมวและพี่น้องเราทุกคนนะครับ ควักออกมาจากใจเลยเนี่ย มอบให้พี่ๆน้องทุกคนนะครับ น่ะเห็นไหม จะเข้าประตูบ้านมา น้องบ่าวโต้งพาม่วนนะครับเมื่อคืนพี่ชายก็ทิ้งน้องชายไว้กับพี่ๆน้องนะครับ ก็นั่นบ่รอท่อพี่หรอก น้องสาวบนคนที่เจอในบ้านพ่อน่ะ แต่ที่รอกลัวนะครับแต่ว่าใจ วันนี้ฟ้าสวยสวยอยากให้พี่น้องได้เห็นท้องฟ้าสวยๆด้วย วันนี้ฟ้าฟ้าสวยมากนะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึงเดี๋ยวจะเอาท้อง น้องพิมพ์มุมนี้สวยสวยน้องพิมพ์ ยังกับภาพวาดตามข้าง ไปนะนะครับ ได้ยินว่าได้ยินว่า ย้อนบุญถวาห้ามาพบป่อย้อนบุญยังก็ก็พี่ว่าได้เนื้อว่าพ่อห่าน ขอบคุณมากคุณยายแว่นนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีหลุดไปสี่รอบแล้วนะครับ ตอน ยี่หนิงบอกขอเพลงสาวบนขอเพลงสาวบนไม่ใช่ขอเพลงของวิถีคนโคกนะครับ พ่อพานยิ้มนะครับ มิดซีรีเลยไม่รู้สัญญาณผมหลุดไปแล้วหรือยังนะครับ <coughs> ไม่ขยับเลยสัญญาณไม่ส สวัสดีคุณพี่หนิงนะครับ ยายนางเป็นเพจทักทายเพื่อนร่วมห้องจ้าขอบคุณนะครับยายนาง เดี๋ยวเดือนหน้ากินก่อยไข่มดแดงกัน ผู้ใดกินเป็นเนี่ย <coughs> มาถิ่นอุบล เจอแต่คนงามงาม หญิงสวัสดีจ้าพี่วิถีเจ้าของบ้าน ประพันธ์คนลังเก่าเดี๋ยวเวลารถครับผมครับผม <coughs> ดีว่าทอพี่หรอก คนนั้นสินมกลัวนะครับแต่คนนี้ใจดีกว่า ใจเย็นคือน้ำต้มไก่เนี่ย แดงพวกตัวอ่อนพึ่งตัวอ่อนต่อพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับผิด ผิดกฎชุมชนเขานะครับ ป้าอันป้าสมบูรณ์ครับ ครับ <coughs> อึดอัดทำสัญญาณเน็ตลดไปเจ็ดรอบแล้ว บ่บ่ ลมก็แรงๆนะครับสัญญาณเน็ตก็หลุดบ่อยสงสัย พัดสัญญาณเน็ตไปหมด วันนี้ค่อนข้างแย่ๆนะครับยานางแฟนเพจสวัสดีนะครับเจเลสวัสดีบ่าวโต้ เดินเที่ยวกันดีกว่านะครับ เดินเที่ยวกันดีกว่า โอเคนะครับทุกคน ฝืนสัญญาณเน็ตไม่ไหว เบิ่งเบิ่ง แว่นเน็ตหมุนเน็ตหมุนนะครับ ขอเพลงไหมวิลมพรหน่อยอ้ายจากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนร้องไม่เป็น มันแซงนะครับ มันแซงหลายดีจ้ะหนิง น้องพิมพ์แม่ว่าต้องยานเหยียบน้ำไอ้สิอุ้มไอ้สิเกียเอาหรอก นะครับอุ้ม คุณสายพินจันทามีสาวย่อเมืองสกลนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ให้เช่นกันนะครับเมื่อเช้าก็ไปกินกาแฟ วิธีของโคก ถ้าไม่มีพี่มีน้องนะครับไม่มีวันนี้ วันที่จบ โทรศัพท์มีเครื่องเดียวนะครับวิถีคนโคกมีเครื่องเดียว ถ้าพี่น้องท่านใดจะบริจาคก็ยินดีต้อนยินดีรับนะครับ พอมีเครื่องเดียว แซงได้มือนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปคลิปขุดมันแซงอยู่ มันแซงหลายคักแถวนี่ นะครับ แม่น้อง แฟงสวัสดีหัวหน้าพินิจเอาจะลายตานะครับพี่น้องจะพาเดินไปหาผู้อีก ใครเนาะหน้าตาหล่อๆนี่เนาะ พอพานเอาได้เท่าที่ได้ครับผมครับผม แม่พันพนาสวัสดีคุณ โบ้ทำอะไร สมุน